ครับนี่เจ๋งไหมครับ วันนี้ก็เจอปัญหานะการใช้รถไฟฟ้า dECO นะครับพอดีมีปัญหา ขับมายางรั่วเมื่อกี้ ตอนนี้เข็นไม่ไปเลย ยางมันเสื่อมเลยนะครับ ทุบของเลย โอ้ย ปัญหายางนะครับเนี่ยฝั่งนี้ดอกยังเหลือนะครับ ดอกยางยังเหลือฝั่ง ขวาเนาะฝั่งซ้ายนี่เอ้ยฝั่งซ้ายยังเหลือฝั่งขวานี่กินหมด เก็บเส้นเหล็กเลย ไม่ถึงปีนะครับเนี่ย ก็จะไปดูแอร์นะอยู่แถวราชพฤกษ์นะเดี๋ยวจะไปที่ศูนย์บริการตรงนี้ ไปสำเพ็ง2นะตรงนี้ เข็นไม่ไป โอ้ ที่เข็นมาแล้วกิโลหนึ่งฝั่งโน้นนะครับ เราไปดูกันตรงนี้ ต้องเปลี่ยนยางครับ เมื่อกี้ไปเติมลมก็ไม่เข้า มันรั่วออกเยอะ หน้ายางน่าจะฉีกนะครับ ตัวนี้นะฝั่งนี้เหลือนะ ฝั่งนี้ไปหมดเลย เอายางฝั่ง ขวาไปหมดฝั่งซ้ายยังมีนะครับ เข้าช่างแล้วครับ โอเคครับมาถึงแล้วครับนี่ บริการไม่รู้จะมีไอ้นั่นนะสำเพ็ง2นะครับ ถ่ายวิดีโอมาว่าจะหวังจะพึ่งช่าง <laughs> โอเคครับมาถึงสาขานี่แล้วครับ สำเพ็ง2ไม่มีช่างเลยครับ โอ้ย ตายแล้ว เดี๋ยวต้องโทรหาเฮียเขาดูนะครับ โอ เคครับตอนนี้ก็ ต้องเอารถไปที่โพแจ้นะครับช่างอยู่ที่โพแจ้ ครับถึงที่หมายแล้วนี่ โอ้รถเยอะเลยนะโพแจ้รถเยอะเลย โอ้โหมีหลายรุ่นเลยนะครับนี่ ตอนนี้ศูนย์ซ่อมอยู่นี่นะครับ เฮียอยู่นู่นครับ ลงแล้วครับลงแล้วหนัก <laughs> ว่าทีมลองเข็นผิดให้ไม่ไป เปิดเกียร์เลย ต้องเปิดเกียร์หนึ่งขับนะครับ มันไม่มีแรงมันตรงนี้มันหนักมันหนัก เนี่ยต้องขับอย่างนี้ต้องดังปุ๊กๆหน่อย ต้องใส่ speed เกียร์หนึ่งขับนะครับเข็นไม่ได้นะมันหนัก นี่ครับ ถอดได้เบอร์โทรอยู่นี่นะเผื่อใครสนใจ ต้องมานี่นะที่นู่นไม่มีศูนย์ โอเคครับเปลี่ยนยางนี่ต้องถอดสายมอเตอร์นะ โอเคให้รู้กัน นึกว่าถอดมอได้เลยไม่ได้นะ
ต้องถอดชุด ต้องถอด
โอเคครับ ต้องปิดเบรกเกอร์นะครับแล้วก็ถอดสาย มอเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
เออนี่ U V W นี่นะ มันจะฝุ่นเต็มเลย วิ่งต่างจังหวัด <laughs> ต่างจังหวัดมีแต่ฝุ่น
วิ่งวิ่งที่ไหนครับ
นะวิ่งที่หนองคายตอนนั้นวิ่งหนองคาย3 เดือน ก็ดูตามสีนะฟ้า เขียวเหลืองนะครับ U V W นั่นแหละ ถอดสายมอเตอร์แล้วนะครับก็ต้องถอดสาย on switch ด้วยใช่ไหม
ครับใช่
โอ้เปลี่ยนยางหลังนี่ไม่ได้ง่ายนะเนี่ย ผมต้องเลื่อนสายมอเตอร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นึกว่ามันเลื่อนล่างได้เลย ตอนแรกนึกว่าขยับข้างล่างได้เลยไม่ได้นะครับต้องถอดซ็อกเก็ต ตัวนี้จะยากไง นี่ก็จะ มีกันน้ำเนาะ ชุด on switch ด้วยนะครับ on sensor ต่างๆสายจะค่อนข้างแข็งนะครับ สรุปสายตัวนี้ต้องออกไปพร้อมมอเตอร์เลยนะครับ อ๋อจะยากอยู่ นึกว่าจะเปลี่ยนง่าย ถอดตรงนี้มีคลิปล็อกไหม อ๋อ cable tie อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อต้องตัด cable tie ด้านโน้นนะครับ ถอดล้ออีกที ยางฝั่งนี้มันจะหายไปก่อนนะครับฝั่งขวานะฝั่งซ้ายดอกยางปกตินะครับ กินฝั่งขวา อ๋อดังปุ๊กๆน่าจะเป็นที่จุกนะครับจุกเติมลมนี่นะ ขาดไปด้านในมั้งดังปุ๊กๆอ่ะ มอเตอร์ 3,000 วัตต์ นี่ครับก็ต้องค่อยๆดันๆเลื่อนๆไปเนาะ เผื่อใครจะทำเอง ถอดฝา ครอบด้านข้างเลยนะฮะ ตัวนี้ต้องถอดซ้ายขวานะใช่ไหม
ใช่ครับ
โอเคครับ จบแล้วออก โอ้ต้องบล็อกมั่ง เบอร์ 10เนี่ย
เบอร์10ครับ
บล็อกเบอร์10นะครับ แน่นนะน็อตสแตนเลสนะตอนนี้ ตัวใหญ่นี่เบอร์อะไร
30ครับ
อ๋อเบอร์30นะฮะ สองตัวนะ
27 27
ฮะ
27 27ครับ
อ๋อ27ตัวนอกเบอร์เดียวกันไหมตัวนอกตัวไหน
เบอร์เดียวกันครับ
เบอร์27
น้องสอบถามให้หน่อยได้ไหม
แน่นจริงไม่ออกเลย ดูแปลนพี่เขาหน่อยกันลมกันฝนใช่ไหมเนี่ย
ด้วยกันลมก็ดีนะขับรถไม่เหนื่อยขับไกลๆไม่เหนื่อย
อ๋อ นี่อย่างเขาขับ dECO รุ่นเดียวกับช่างแมวเลย อ๋อ เอ๊ะ อ้าวตัวนี้พี่ต่อเพิ่มพิเศษเหรอ
เออ ไม่เชื่อหรอกรัดเอาถึงขัดรัดเอา
อ๋อ รัดเอา อืม
ต่อไม่อยากเชื่อมันเชื่อมันก็เสียของเนี่ย
อ๋อใช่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 
เชื่อมเดี๋ยวไอ้ยี่นี่พังแม่ง
พี่ขับไลแมนนะ
นั่งเกียร์
นี่นะ อ๋อไอ้นี่ก็เพิ่ม โอ้นี่สายช่างเลยเนี่ย
ไม่ใส่เครื่องเสียง
เอออ๋อแต่ใส่เครื่องเสียงอ๋อต้องจอดในบ้านนะ
โอ้ยจอดที่ไหนเนี่ยมันไม่กลัวหายหรอก
อ๋อไม่กลัวหาย นี่ยางพี่เปลี่ยนใหม่แล้ว
อันเก่าเราก็มีอยู่แล้ว
อ่า พี่เปลี่ยนทั้งล้อหน้าล้อหลังใหม่เลยนะ
ขับเอง
โอเคทำเองก็ประหยัด
ประหยัด
ของช่างแมวยังไม่ได้เปลี่ยนมาเจอโซนิกหน่อยนะ
มันถอดไม่ยากนะ
มันโดนน้ำโดนฝนน่ะ
ยุบขาดเลยนะพี่
ฮะ
ยุบ
ใช่ใช่ ขาเด็กก็ขับ ประมาณ2 โลอ่ะ เข็นไม่ไปอ่ะ
โอเคเขาตัวบาทเอง
อืม
ค่าไฟอ่ะค่าน้ำมันก็3,000อ่ะ
ครับ อืม
เอาเงินค่าน้ำมันมาผ่อนแม่งจบไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ช่างแมวก็ผ่อนเหมือนกัน <laughs> ไม่ต้องกลัว ถอดเบรกถอดอะไรด้วยนะครับ ออกแล้ว แน่ ออกแล้ว
อะไรที่ทำ เหรอ
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยเผื่อ
ผมว่าจะไม่ถอดสายแล้วไอ้ห่าแม่งสูบไม่ขึ้น
อืม
เลยต้องเอาไปสูบ
ออกแล้ว 127นะครับ
ที่มันโป่งๆเนี่ยเข้ากับเหล็กเหล็กครึ่งนึงอ่ะ
หนักกี่กิโลไม่รู้เนี่ยเคยชั่งไหมเนี่ย
โอ้ยหนัก ไปแย่งหนักสาย
หนักนะหนักนะล้อหนักนะครับ ออกมาแล้วออกมาแล้ว ช่างก็ถอดแล้ว นี่ไอ้ เหล็ก นะ ไงเล่าไงเล่า ถ้าถอดออกก็ง่ายนะ ไม่มีเครื่องมือก็ถอดอย่างนี้แล้วก็ไปร้า
ร้านก็หัก
นปั๊มเลย
ปั๊มมันก็หัก
ดูนะโอ้ โอ้หนักอยู่นะฮะ มือเดียวได้อยู่แต่ว่าก็หนักหนักพอสมควรอยู่ หนักระดับหนึ่งอยู่ เทคนิคนะครับต้องรัดนะ รัดเก็บสายนะเวลาเข้าเครื่องเนี้ย
ใช่ครับ เส้นเดียว
ขอบยางเท่าไหร่นะ
120 70
120/70นะครับตัวนี้มัน Make in Thailand นะ ยางใหม่นะครับ หน้าหลังเบอร์เดียวกันเนี่ย
เบอร์เดียวกันครับ
จุกด้วยนะ อ๋อ เตรียมเข้าเครื่องถอด ยางนะครับ ยาง tubeless นะครับ ไม่มียางใน มันมีร่องเหรอ ต้องใส่ตัวเมียก่อนไหม ใส่ตัวเมียกันปะหรือไง
ไม่ต้องครับ
อ๋อไม่ต้องนะ อ๋อต้องเลื่อน โอเคนะครับ ถ้างัดนี่ก็ยากอยู่นะใช่ไหม กดนะครับ ล็อกแล้วลองกดดูก่อน ยางใหม่ อันนี้อะไร
เทียนครับ
อ๋อเป็นไข่เทียนเนาะ
ใช่ที่มันให้มันลื่นๆครับ
อ๋อต้องทาไข่เทียนด้วยนะครับ ถ้าไม่มีก็น้ำมันเครื่องนะ
ได้
แล้วแต่เทคนิคนะ ทาขอบยางนะเพื่อให้ลื่นนะครับ พร้อมแล้วนะครับตอนนี้เตรียมงัดยาง ก็คือเรื่องสายไฟนะครับ
ตอนแรกเนี่ยตอนนี้ก็พักขาตั้งแล้วนะตอนแรก
อันนี้ลองยางไปในนี้นะครับ ตั้งให้ดีนะครับแล้วก็ใช้เหล็กงัดยางเนาะ งัดนะครับ งัดซ้ายงัดขวาโอเคงัดให้เข้าเบ้า ก็เหยียบสวิตช์นะ คอยระวังสายไฟด้านบนนะ ตัวล่างก็งัด ขึ้นนะ เรียบร้อยแล้ว ออกมาแล้วนะครับนี่ จุกน่าจะหล่นหายมั้ง จุกไม่อยู่แล้ว น่าจะหล่นหายข้างทางแล้วมั้ง ไม่มีนะ ต้องใส่จุกก่อนนะฮะ ไปก่อนนะ ที่นี่ใส่ไงดันไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ
ดันทางนี้อ่ะ
เอาหัวไอ้ทองทองยัดเข้าไปครับ
เอาหัวเข้าทางนี้นะดันออกไปข้างนอก
เปลี่ยนจุ๊บด้วยเหรอ
จุกมันหลุดเข้าไปเลยพี่ มันหล่นตรงไหนไม่รู้ ต้องเปลี่ยนอยู่แล้วแหละเพราะกลัวมันซึม
เปลี่ยนได้มันก็ดี
เปลี่ยนเลยเพราะเดี๋ยว
ผมไม่เปลี่ยนเลยผมแม่งมันมืดแล้วไงขี้เกียจหา
ซึม อ๋อซึมมางานเข้า
แต่ผมเอากาวป้ายเฉย
โอเคครับกดเข้าไปนะครับ
แต่เปลี่ยนได้มันดีอยู่แล้ว
ครับเปลี่ยนดีกว่าครับ
อะไรมันยางนิ่มๆไงไม่รู้
ของผมมันทุกหนักด้วยไง เรื่องของเรื่องไง
เป็นข้างนอกเราโหหนักเลยนะแพงหนักเลย ปั๊มมันไม่ได้เปิดตั้ง ก็อ้างกันมีสายไฟมีอะไรไปเรื่อยเปื่อย
อะไรใส่ไฟจะถอดให้ก็ได้ <laughs> นอก <laughs> ไม่มีปัญหาเลย
โอ้โหขนาดไปให้ยิงกระสุนมันยังไม่อยากยิงเลยมันจะรื้อรถอย่างเดียวแต่งานใหญ่ไง
อ่า
ไม่ตังค์น้อยยิงกระสุน
อ่า โอเคกดยางเข้าแล้วนะครับ
จากธรรมดา
ต้องระวังเรื่องสายไฟจะยากหน่อย
ทุกเราก็ใส่แล้วเราก็ขี่ธรรมดาของเรา
โอเค
เราไม่เสียบไว้ตลอดเลย
เมื่อกี้อันนี้สอนฝั่งนี้นะ
วิ่งแรงๆไม่ได้หรอกไปส่งอาหารไม่ได้
จุกทีนี้ อัดลมเท่าไหร่รุ่นนี้
40ครับ
อ๋อยางนี้40เลยเหรอ
ใช่ครับแต่ถ้าไม่ขึ้นขอบก็ประมาณ80อ่านให้มันขึ้นขอบก่อนถ้ามันไม่ขึ้นขอบอ่ะ
ฮะ อ๋อมันขึ้นขอบ 80
ต้องอัดให้มันขึ้นคอมัน
เพราะว่าไอ้ตัวนี้มัน35เนี่ยตัวมากับเครื่องอะมากับรถนะ อ๋อมีอัดให้ขึ้นขอบก่อน80เลยเหรอ
แต่ถ้ามันขึ้นถ้าไม่ถึง80มันก็ขึ้นแล้วพี่
โอเค เราต้องดูด้วยไม่ใช่ จะได้ไว้เติมยางไงว่าเท่าไหร่ไง เดี๋ยวมีรู้ค่าไว้ <laughs> งานเข้าอีก แต่ตัวมากับรถมัน35นะครับจำได้35ตกลงเติม40นะตอนนี้นะ
ใช่ครับ
ขึ้นขอบแล้วเนาะ
ขึ้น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 มาแล้วครับ
ขึ้นหมดแล้วนะโอเค แล้วไอ้จุกปิดมีปะ
มีพี่
ใส่จุก ไม่ได้ยินใส่จุกนะครับ เดี๋ยวฝุ่นเข้า
มีอย่างไม่มีอย่าง
ใส่เหล็กอาร์มเนาะ ใช้ เท้าล็อกหน่อย มีอ๋อฝั่งนี้ไม่มีรองบูทเนี่ย
ไม่มีครับมีแค่แหวนอันนี้ <coughs> แหวนกันมอเตอร์อย่างเดียวสายไฟมอเตอร์
เหล็ก อ๋อเหล็กตัวนั้นไม่มีอ่ะ
ไม่มีครับ
อ๋อมีฝั่งนี้อย่างเดียว
ใช่ครับเพราะฝั่งนี้มันยึดกับขาเบรกอะครับ
เฮ้ยอันนี้น่ารักเลยอ่ะ สีฟ้า
อ๋อรุ่นใหม่ๆมันน่ารักพี่ มันกับ โอเคแล้วก็ใส่เบรก ใส่เบรกเข้าไปนะครับ ยิงบล็อกขวาซ้ายนะครับ พอดีก็มีน็อตล็อก2ตัวนะครับการหลุดนะ
ใช่ครับ
กันคลาย พอดีพอดี แต่ถ้าไม่ออกก็ต้องบล็อกขัน
ใช่ครับ
ยางรั่วก็จะยากหน่อย เปลี่ยนยางจะยากอยู่เพราะว่า ร้านมอไซค์บางร้านไม่รับนะครับ ถ้าเราถอดมอเตอร์ไปร้าน ปัญหาถ้ารั่วเล็กๆน้อยๆมันก็ซ่อมได้อยู่แต่ว่าไอ้นี่ยางมันฉีก ยางมันฉีกก็หมดสิทธิ์ ไม่ถึงปีนะนี่ผม
ไม่ถึงแล้ว
ไอ้มีนา2565นะ3 มีนา
ยางหลังใช้แค่5,000 โลเอง
5,000 โลนะ
5-6,000 โล มันซึมไงที่
ไม่เกิน8 เดือนนะ
ประมาณ8 เดือนผมออก
8
เมษาพฤษภาผมออกพฤษภาไปดูที่ป่า
ครับ <laughs> ไม่มีนะเพียวๆเลยนะ
มี stand-in
ไม่มี stand-in ใส่เสร็จแล้วก็ต้องเก็บ cable tie เนาะ
ใช่ครับ
รัดกลับนะครับไอ้ที่ตัดออกนะ มีหลายจุดอยู่ เดิมอาจจะเป็นสีดำเนาะ สีขาว
โอ้ป่านี่มอเตอร์เป็นกลางทางนี่มันต่อตรงเข้าไปได้เลยเหรอหมุนเนี่ย
ครับผมก็ร้อยสายมาต่อเหมือนเดิมนะครับ ไม่มีอะไรมาก ต่อก็ต่อตามสีได้เลยเหมือนเดิม เสียบ
น้องนี่เปลี่ยนไปท้ายมันต้องถอดถึงตรงนี้เลยเหรอ
พอ
เนี่ยถ้าเราเปลี่ยนหลอดไปท้ายอ่ะมันถอดแค่ไหนอ่ะ
โอเคครับ
เราไม่มีตัวล็อกที่เราต้องเป้าตั้งออกมาเลย
เดี๋ยวดูกัน
ไม่ใช่ว่าไม่มีใช้ไงเข้าใจป่ะ
เนี่ยผมจะใช้วิธีนี้พี่
นะ
ใช้กดเนี่ยเวลามันค้างบางทีกดทีไม่ได้กด
แล้ว
ให้มันถอยไง
อ๋อให้มันถอยก่อน
ใช่ให้มันถอย
รู้ว่าไปไหนของเก่าอ่ะ
ไม่รู้ผมบอกว่าเคนได้ไม่เป็นไรใหญ่ดี
เขายกถุงใส่นั่นไปเนี่ย ไอ้รถ
เดี๋ยวก็เคนเมษา
มิซูอ่ะที่เรามัดเมื่อวานนะ
speed หนึ่ง
พี่เขาบอกว่ามันเคนได้ทั้งอันเลยนะ
ถุงเชือกอะไอ้เชือกยาวๆที่เรามัดอะ
ไม่รู้ผมนั่นไปแล้ว
แล้วเห็นเชือกหลังรถไหม สองเส้นอะ
โอเค
น้ำเงินอะ เออนะ มีเท่าไหร่ก็ได้
ใช่โอเคอันนี้ค่าใช้จ่ายนะครับ
เดี๋ยวให้จ่าย
ช่างแมวตัวนี้นะ อันนี้เขาฟรีค่าแรงให้นะครับขอบคุณมากนะครับทางร้าน ไปช่าง เดี๋ยวดูหลักกิโลกันกิโลกี่กิโลแล้ว12,652นะครับ งวดนี้หรือเปล่าไม่รู้
ป๋าผมถามอีกอย่างถ้าเกิดหินเกียร์มันต่อ
<laughs> โอเคครับยังไงก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับในการตรวจเช็คซ่อมนะครับสวัสดีครับกับปัญหาการใช้งานนะครับ